สื่อการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล สาระการเรียนรู้ที่สาม ธรรมชาติรอบตัวเด็ก หน่วยมดตัวน้อย สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูตูนเองนะคะ วันนี้คุณครูตูนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆ ได้ลองเล่นเกมกันดูนะคะ เด็กๆอยากเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าอยากเล่นเกมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า เด็กๆพร้อมจะเล่นเกมแล้วใช่ไหมคะ เราเรียนรู้กันเรื่องอะไรเนาะหน่วย มดตัวน้อยใช่แล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเกี่ยวกับมดตัวน้อยกัน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามดตัวน้อยในเกมของเราเป็นอย่างไรบ้าง ช่องที่หนึ่งมีมดกี่ตัวคะหนึ่งตัว ต่อไปช่องที่สองมีหนึ่งตัวและสองตัวแล้ว ต่อไปช่องที่สามมีมดหนึ่งตัวและสองตัวและสามตัวแล้ว ต่อไปช่องที่สี่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว เกมของเราวันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนมดแต่ละช่องนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูช่องที่หนึ่งนะคะ มีมดเท่าไหร่หนึ่งตัว เวลาเด็กๆนับ เด็กๆก็ขีดนะคะ เอาดินสอขีดทับมดไปด้วย แล้วก็นับจำนวน ดูช่องที่หนึ่ง หนึ่งตัว หนึ่งตัวเราก็ใส่เลขอะไรคะ ใส่เลขหนึ่ง เด็กๆฝึกเขียนเลขหนึ่งเป็นหรือยังคะ เป็นแล้วเนาะ อ้าว เราก็ใส่เลขหนึ่งลงไป นี่เลขหนึ่งเสาธงลงไปเลยนะคะ ต่อไปช่องที่สอง เราก็ขีดนับนะคะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง อ่า สอง ก็ใส่เลขอะไรคะ เลขสอง เลขสองก็งองอคล้ายๆคอเป็ดนะคะ ต่อไป ช่องที่สามก็นับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับได้สามตัวใส่เลขอะไรคะ เลขสาม ใช่แล้วค่ะ เลขสามก็เขียนโค้งโค้งสองโค้งติดกันนะคะ หยักหยักหรือโค้งโค้งนะคะ ต่อไปช่องที่สี่นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ก็ใส่เลขอะไรคะ เลขสี่ เลขสี่เขียนเป็นหรือยังคะ ถ้าเขียนไม่เป็นเด็กๆฝึกเขียนกันนะคะ เลขสี่ ใช่ เลขสี่เรือใบนะคะ เหมือนเรือใบเลย จบแล้วเกมของเรา เด็กๆสามารถทำเองได้ไหมคะ ได้ เกมไม่ยากนะคะ เด็กๆไปฝึกทำที่บ้านกันนะคะ เล่นเกมมดตัวน้อยจบกันไปแล้ว เด็กๆสามารถไปทำที่บ้านเองได้ไหมคะ ได้ คุณครูตูนก็มีใบงานนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทำที่บ้านนะคะ นับจำนวนมดแต่ละช่อง และก็ใส่ตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมเลขให้ถูกต้องนะคะ ฝึกเขียนตัวเลขทุกๆวัน เด็กๆจะได้เป็นคนเก่งนะคะ บทเรียนวันนี้ก็จบลงแล้ว คุณครูตูนก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆนักเรียนทุกคนผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ และก็ขอขอบคุณภาพกิจกรรมต่างๆที่คุณครูตูนนำมาประกอบการสอนนะคะ ส่วนผู้จัดทำคุณครูตูนเองจ้า แล้วพบกันใหม่นะเด็กๆ บ๊ายบาย